สวัสดีชาว RCG Gaming กันด้วยนะฮะ วันนี้อยู่ผม RCG Gaming วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกม God of War อย่างเกมกันดั้มฮะ นี่แต่โหลดใน 4share นี่คุณโหลด PPSS หรือว่า PSP มาก็ได้ฮะ เรียกสั้นๆ ผมเรียกสั้นๆดีกว่า หรือว่าแล้วก็สี่แล้วก็ 4share อันนี้นะ PPSS ก็เหมือนเดิม Play Store พิมพ์ไปได้เลย 4share ก็พิมพ์เลข4อย่างเดียวก็พอ ผมขี้เกียจพิมพ์คำว่าแชร์เนี่ยอันแรกนะแล้วก็ให้คุณเข้า 4share ไปโหลดตัวGod of War มา ให้คุณกดให้คุณพิมพ์คำเอาอยู่ไหนวะคำว่า ISO นี่ฮะGod of War อยู่ไหนนะ นี่ฮะ อันนี้เลยฮะ 400 เมกอันเนี้ยฮะ เนี่ยฮะ เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะเนี่ย เนี่ย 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 อันนี้ นะ ให้คุณกดดาวน์โหลดไป ดาวน์โหลดอยู่นี่ กดไปที่จุดเสริมจุด กดดาวน์โหลดตรงนี้ นี่ กดดาวคำว่าดาวน์โหลด แล้วคุณก็ออกไปที่ PP นะ SS หรือ PSP นี่ เจอกดไปที่หน้าหลักก่อน กด 4share มันจะมีรูปGod of War ขึ้นมา แต่ผมไม่มี มันหาย รูปมันหายอะกดเข้าไปที่เกมปุ๊บ มันจะเป็นแบบนี้อะก็เล่นได้ฮะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะฮะ สวัสดีครับ